ดีครับ วันนี้มาพบกับรายวิชาสังคม รหัสสคสองหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเรื่อง ภูมิศาสตร์กายภาพทวีปเอเชีย ตอนที่หนึ่งระดับมัธยมศึกษาตอนต้น หนึ่งจุดหนึ่ง ที่ตั้งและอาณาเขต ทวีปเอเชียเป็นทวีปที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก มีพื้นที่ประมาณ สี่สิบสี่ล้านหกแสนสี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ล้านตารางกิโลเมตร ทิศเหนือจรดมหาสมุทรอาร์กติกเหนือสุด แหลมเชลยูสกิโน ทิศตะวันตกจดทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ทิศตะวันออกจดมหาสมุทรแปซิฟิก ทิศใต้จดมหาสมุทรอินเดีย ทิศตะวันออกจดมหาสมุทรแปซิฟิก หนึ่งจุดสอง ลักษณะภูมิประเทศทวีปเอเชียแบ่งออกเป็นเขตต่างๆได้ ห้า เขตหนึ่ง เขตที่ราบต่ำตอนเหนือ เขตที่ราบต่ำตอนเหนือ เขตสอง เขตที่ราบลุ่มแม่น้ำ เขตที่ราบลุ่มแม่น้ำ เขตสาม เขตเทือกเขาสูง เป็นเขตเทือกเขาหินใหม่ตอนกลาง เขตสี่ เขตที่ราบสูงตอนกลางทวีป เขตห้า เขตที่ราบสูงตอนใต้และตะวันตกเฉียงใต้ หนึ่ง เขตที่ราบต่ำตอนเหนือ เป็นดินแดนที่อยู่ทางตอนเหนือของทวีปเอเชีย ในเขตไซบีเรีย ส่วนใหญ่อยู่ในเขตโครงสร้างแบบหินเก่าที่เรียกว่าแองการาชีน มีลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบขนาดใหญ่แม่น้ำออบ แม่น้ำเยนิเซ และแม่น้ำลีนาไหล ผ่าน มีอาณาเขตกว้างขวางมาก มีคนอาศัยอยู่เป็นที่ราบเพราะเนื่องจากมีภูมิอากาศหนาว เย็นมาก และทำการเพาะปลูกไม้ได้ สอง เขตที่ราบลุ่มแม่น้ำ ดินแดนแถบลุ่มแม่น้ำต่างๆ เป็นเขตที่ราบลุ่มแม่น้ำเขต ภูมิประเทศอยู่ทางเอเชีย ตะวันออก เอเชียใต้และเอเชีย ตะวันออกเฉียงใต้ ได้แก่ ที่ราบลุ่มฮวงโห ที่ราบลุ่มแม่น้ำแยงซีเกียง ที่ราบลุ่มแม่น้ำสินธุ ที่ราบลุ่มแม่น้ำคงคา ที่ราบลุ่มแม่น้ำพรหมบุตร ที่ราบลุ่มแม่น้ำไทกริส ที่ราบลุ่มแม่น้ำโขงตอนล่าง ที่ราบลุ่มแม่น้ำแดง ที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ที่ราบลุ่มแม่น้ำสาละวินตอนล่าง ที่ราบลุ่มแม่น้ำอิรวดี ที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ที่ราบลุ่มแม่น้ำสาละวินตอนล่าง ที่ราบลุ่มแม่น้ำอิรวดี สาม เขตเทือกเขา เทือกเขาสูง เกิดจากการแยกตัวของเป็นเทือกเขา จากจุดรวม ที่เรียกว่าปามีนอด หรือภาษา พื้นเมืองเรียกว่า ปามีรุดุนยาแปลว่า หลังคาโลก เทือกเขาที่แยกไปทางทิศตะวันออก ได้แก่ เทือกเขาหิมาลัย เทือกเขาอารากันโยมา เทือกเขาที่มีแนวต่อเนื่องลงมาทางใต้ มีบางส่วนที่จมหายไปในทะเลเทือกเขาที่มีแนวต่อเนื่อง ลงมาทางใต้มีบางส่วนจมหายไปในทะเลและบางส่วนโผล่ขึ้นมาเป็นเกาะในมหาสมุทรอินเดีย และมหาสมุทรแปซิฟิก จากเทือกเขาหิมาลัยขึ้นไปทางเหนือ มีเทือกเขาที่แยกไปทางตะวันออก ได้แก่เทือกเขาคุนลุน เทือกเขาอันตินตัก เทือกเขานานซาน ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นแนวที่แยกไปทางได้แก่ เทือกเขาเทียนชาน เทือกเขาอันไต เทือกเขาคินแกน เทือกเขายาโบนน้อย เทือกเขาสตาโนวอย เทือกเขาโกลี เทือกเขาที่แยกไปทางทิศตะวันตก แยกเป็นแนวเหนือ และแนวใต้ แนวเหนือได้แก่ เทือกเขาฮินดูกูด เทือกเขาเอมบูชอ ส่วนแนวทิศใต้ได้แก่ เทือกเขาสุไลมาน เทือกเขาซากรอส ซึ่งเมื่อเทือกเขาทั้งสองนี้มาบรรจบกันที่อาร์เมเนียนนอร์ทแล้ว ยังแยกออกอีกเป็นสองแนวในเขตประเทศตุรกีคือแนวเหนือเป็นเทือกเขาปอนติกแนวใต้เป็นเทือกเขาเตารัส สี่ เขตที่ราบสูงตอนกลางทวีป เขตที่ราบสูงตอนใต้และตะวันตกเฉียงใต้ ได้แก่ที่ราบสูงขนาดใหญ่ ทางตอนใต้ของทวีปเอเชีย ซึ่งมีความสูงไม่มากเท่ากับที่ราบสูงทางตอนกลางของทวีป ที่ราบสูงดังกล่าว ได้แก่ที่ราบในประเทศอินเดียที่ราบสูงอิหร่านในประเทศอิหร่าน และอัฟกานิสถานที่ราบสูงอานาโตเลีย ในประเทศตุรกีที่ราบสูงอาหรับในประเทศซาอุดีอาระเบีย ห้า เขตที่ราบสูงตอนใต้และตะวันตกเฉียงใต้ หนึ่งจุดสาม สภาพภูมิอากาศ สภาพภูมิศาสตร์ และพืชพันธุ์ธรรมชาติ ในทวีปเอเชียใต้ หนึ่ง ภูมิอากาศแบบป่าดิบชื้น เขตภูมิอากาศแบบป่าดิบชื้น ทางภาคใต้ ของประเทศไทย มาเลเซีย อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์มีความแตกต่างของอุณหภูมิ ระหว่างกลางวัน และกลางคืนไม่มากนัก มีปริมาณน้ำฝนมากกว่า สองพัน มิลลิเมตร แปดสิบ นิ้ว ต่อปี และมีฝนตกตลอดปี พืชพันธุ์ธรรมชาติเป็นป่าดงดิบ ซึ่งมีฤดูที่ผลัดใบ และมีต้นไม้หนาแน่น ส่วนบริเวณปากแม่น้ำและชายฝั่งทะเล มีพืชพันธุ์ธรรมชาติเป็นป่าชายเลน สอง ภูมิอากาศแบบมรสุมเขตร้อน หรือร้อนชื้นแถบมรสุม เป็นดินแดนที่อยู่เหนือละติจูดสิบองศาเหนือขึ้นไป มีฤดูแล้งและฤดูฝนสลับกัน ประมาณปีละเดือน บริเวณคาบสมุทรอินเดีย และคาบสมุทรอินโดจีน เขตนี้เป็นเขตที่ได้รับอิทธิพลของลมมรสุม ปริมาณน้ำฝนจะสูงในบริเวณด้านต้นลม windward side และมีฝนตกน้อยในด้านปลายลม leeward side หรือเรียกว่า เขตเงาฝน rain shadow สอง ภูมิอากาศแบบมรสุมเขตร้อน หรือร้อนชื้นแถบมรสุม พืชพันธุ์ธรรมชาติเป็นป่ามรสุม หรือป่าไม้ผลัดใบในเขตร้อน พันไม้ส่วนใหญ่เป็นไม้ใบกว้าง และเป็นไม้เนื้อแข็งที่มีค่าในทางเศรษฐกิจ หรือป่าเบญจพรรณ เช่น ไม้สัก ไม้จัน ไม้ประดู่ ป่ามรสุม มีลักษณะเป็นป่าโปร่งมากกว่าป่าไม้ในเขตร้อนชื้น บางแห่งมีไม้ขนาดเล็กขึ้นปกคลุมบริเวณดินชั้นล่าง และบางแห่งเป็นป่าไผ่หรือหญ้าปะปนอยู่ สาม ภูมิอากาศแบบทุ่งหญ้าเมืองร้อน มีลักษณะอากาศคล้ายเขตมรสุม มีฤดูแล้งกับฤดูฝน แต่ปริมาณน้ำฝนน้อยกว่าคือ ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิเมตร ต่อปีอุณหภูมิเฉลี่ยตลอดปีประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิกลางคืนเย็นกว่ากลางวัน ได้แก่ บริเวณตอนกลางของอินเดีย สาธารณรัฐแห่งสหภาพพม่า และคาบสมุทรอินโดจีน พืชพันธุ์ธรรมชาติเป็นป่าโปร่งแบบเบญจพรรณ ถัดเข้าไปตอนในจะเป็นทุ่งหญ้าสูง ตั้งแต่ หกสิบ ถึง สามร้อยหกสิบ เซนติเมตร ซึ่งจะงอกงามดีในฤดูฝน แต่แห้งเฉาตายในฤดูหนาว เพราะช่วงนี้อากาศแห้งแล้ง